สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ O-NET นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองที่ให้ลูกหลานเนี่ยเตรียมตัวสอบ O-NET กันสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับติว O-NET ข้อที่ สิบห้า ปี หกหก นะคะ โดยโจทย์ของข้อนี้เนาะก็มีอยู่ว่าจากการสำรวจชั้นหิน A B C D จากพื้นที่ สอง บริเวณ พบซากดึกดำบรรพ์ดัชนีดังรูป ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีกอไก่ในชั้นหิน C น่าจะเปรียบเทียบได้กับซากดึกดำบรรพ์ดัชนี ในชั้นหินข้อใดมากที่สุด อ่ะ ทีนี้เราดูคำถามก่อน คำถามของเขาคือ ซากดึกดำบรรพ์ดัชนีกอไก่ในชั้นหิน C น่าจะเปรียบเทียบได้กับหิน อ่า ในข้อใดมากที่สุด ซึ่งชั้นหินที่มีช้อยให้เลือกนะคะ ก็จะมี A B เอ่อ A B D E ใช่ไหม อ่ะ คราวนี้เรามาดูบริเวณสองบริเวณที่เขาให้เราเปรียบเทียบนะ บริเวณที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีชั้นหินอยู่สามชั้น บนสุดเนี่ยอายุ ห้าสิบ ล้านปี เป็นซากดึกดำบรรพ์ดัชนีกอไก่ เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นเหมือนกรวยนะคะ ล่างลงมาจากล่างลงมาเนี่ยจากอายุ ห้าสิบ ล้านปีอ่ะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี ซึ่งเป็นดัชนีขอไข่นะคะ ก็จะมีรูปร่างแบบกลมม้วนๆนะคะ เหมือนก้นหอยวนๆ อ่า ถัดลงมาอีกเป็นชั้นหิน C ที่เป็นคำถามนะ ซึ่งอันนี้เราไม่ทราบอายุนะคะ เป็น x ปีแล้วกันนะ ทีนี้ให้เปรียบเทียบกับบริเวณที่สอง ซึ่งบริเวณที่สองเนี่ยบนสุดเนี่ยจะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี อ่า ซึ่งไอ้เจ้าอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีอ่ะ เป็นดัชนีขอไข่ใช่ไหม เราก็จะแบบเปรียบเทียบได้กับชั้น D อ่ะ จะเปรียบเทียบกับ B ใช่ปะ อ่า คราวนี้ถัดลงมานะคะ อายุ สองร้อยห้าสิบ ล้านปี เป็นดัชนีกอไก่ ซึ่งดัชนีกอไก่อ่ะ อยู่ข้างล่างดัชนีขอไข่ที่อายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปี อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ ไอ้เจ้าชั้นหิน C เนี่ย น่าจะเทียบได้กับ อ่า ชั้น E เพราะว่าเขามี อ่า ชั้นที่อยู่ข้างล่างหินอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีเหมือนกัน ชั้นหิน C และชั้นหิน E เนี่ย อยู่ถัดจากอายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชั้นหิน C น่าจะเปรียบได้กับชั้น E นั่นเองนะคะ โอเค ข้อนี้จึงตอบข้อ เอ่อ ข้อ D นะ ชั้นหิน E เนาะ โอเค เป็นการเปรียบเทียบชั้นหินนะคะ ข้อนี้ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็ขอให้น้องๆป .หก ทุกคนนะคะ ตั้งใจติวเข้ามาดูกันทุกวันนะคะ ก็จะมีคลิปออกมาอย่างนี้ให้เราได้ฝึกติวกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย